แต่เคย เคยดู เคยดูเห็น อ่า คนที่เขาปลูกอะ เขาจะต้องมีแบบเป็นค้าง เหมือนมีค้างให้ด้วยอะ ประนอมก็เลย เอามาปลูกเอาไว้กับตรงตะข่ายของที่ทำแตงเนี่ย เผื่อเขาจะได้อาศัยตะข่าย <chuckles> แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเขาโตอีกหน่อยต้องเอาไม้มาช่วยก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ คุณบ้านหลังใหม่ก็ออครับ คุณล็อกแจหัวใจก็ช่วยเพื่อนสนุกมีความสุขครับ คุณประนอม <chuckles> ค่ะ แต่ก็จริงๆอ่ะ เวลาไปคุยบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็สนุก แต่เราทำเองอ่ะไม่สนุกเลยค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น้องนุ้ย สวัสดีจ้า น้องนุ้ย น้องนุ้ยก็พี่น้อม morning ค่ะ morning จ้า น้องนุ้ยก็ทักทายพี่บ้านหลังใหม่ แสดงว่าต้องไม่มีใครรู้แน่เลย ประนอมเฉลยให้ก็ได้ อันนี้ต้นถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตา ก็ลองปลูกดู พอดีแตง แตงเขาไม่ขึ้นไง แตงไม่ค่อยขึ้น ก็เลยเอาถั่วลันเตามาลงแซม <chuckles> ปลูกไปตลอดแถวเนี่ยแหละค่ะ ก็มีขึ้นมาหลายหลุมเหมือนกัน บางหลุมก็ขึ้นแค่ต้นเดียว แต่ประนอมจะฝังไว้สองเม็ด สองเม็ดนะคะ แต่เขาจะขึ้นแค่ต้นเดียว บางหลุมก็ขึ้นสองต้น ล็อกแจหัวใจบอกคุณนุ้ยสวัสดีครับ เจออีกละ คนอัน <chuckles> อุ้ย อุ้ยน้องนุ้ยออกจะน่ารัก <chuckles> น้องนุ้ยก็หัวเราะมา ค่ะแล้วเหาะสวัสดีจ้าน้องนุ้ยคุณบ้านหลังใหม่ทักทาย แล้วคุณ <chuckles> ล็อกแจหัวใจก็หัวเราะมา <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ นี่นะคะ ให้ดูต้นแตงทั้งแถว มันก็จะมีต้นที่งามกับต้นที่ไม่ค่อยจะงาม ก็ต้นไหนที่งามๆหน่อยก็น่าจะได้กินนั่นแหละค่ะ แต่ต้นที่มันจ่อยๆก็คงจะไม่ได้ <chuckles> แต่ชุดที่แล้วที่ปลูกนะคะ ตรงนี้ต้นงามดีกว่านี้ ออกลูกเยอะเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจเป็นเพราะเราปลูกตอนหน้าแล้งหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ลูกเขากินแล้วมันออกขมๆ ก็เลยไม่ได้อะไรเลยชุดนั้นก็เลยแย่เลย ได้กินเอง แต่ก็กินแบบว่าลูกนึงก็กินได้ไม่ทั้งลูกอะ มันจะออกขมๆอยู่ตรงช่วงใกล้ๆขั้วเขา น่าจะเป็นเพราะว่ามันแล้งแน่เลยประนอมคิดว่า เป็นเพราะว่าแล้งน้ำไม่ค่อยมี ได้น้ำน้อยเขาก็เลยขม อืม แต่ได้สูตรมาใหม่จากเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกว่าถ้าเราอยากให้อะไรหวาน <laughs> ให้ลองเอาเกลือมาใส่ ลองเอาเกลือมาโรย เดี๋ยวไม่แน่แล้ง แล้งปีหน้าจะลองปลูกอีกสักทีหนึ่งสิ แล้วก็ลองทดลองเอาเกลือมาโรย <laughs> ทุกอย่างเราต้องทดลอง ต้องลองเอาเกลือมาโรยดูซิเผื่อจะหวาน <laughs> ต้องปลูกแต่น้อย เพราะว่าถ้ามันขมอีกมันจะได้ไม่เสียของ ทดลองทดลองเอาสักแถวหนึ่งสองแถวพอ น้องนุ้ยก็ทักพี่หน้านคร โอ้โอ้คุณหน้านครเข้ามา ขอบคุณนะคะ คุณหน้านคร สวัสดีค่ะ ประนอมไม่ได้ดูคอมเมนต์ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณน่านครที่มาเป็นกำลังใจให้ น้องนุ้ยทักทายพี่น่าน คุณล็อกใจหัวใจก็พี่น่านนครสวัสดีครับ คุณน่านก็คุณนุ้ยพาลุย สวัสดีครับ คุณบ้านหลังใหม่ก็พี่น่านนคร สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ประนอมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เหลืออีกหกนาทีนะคะ ประนอมก็จะขอตัวลงไลฟ์ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ